แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง
มี
ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทย ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล
มี
เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำวิไลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยโมได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชื่นใจ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา เล่นวิชยาจากพระสารีบุตรคนดี เราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย
สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศี
ธนู
จากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่ 1
ถึง 30 พฤศจิกายน
2567 ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศี
ธนู
ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ
ไพ่ทั้ง 10 ใบของคนที่เกิดราศีธนูเปิดออกมาแล้วนะคะ
ของคนที่เกิดราศีธนูเปิดออกมาแล้วนะคะ
มีดังนี้ค่ะ
มีดังนี้ค่ะ
Wheel of Fortune 6 ดาบ
Wheel of Fortune
10 ถ้วย
10 ถ้วย
The Magician
The Magician
9 ดาบ
9 ดาบ
5 ไม้เท้า
5 ไม้เท้า
3 เหรียญ
3 เหรียญ
Knight of Swords
Knight of Swords
The Star
The Star
และ 8 เหรียญค่ะ
และ 8 เหรียญค่ะ
มาฟังคำทำนายกันค่ะ
มา ฟังคำทำนายกันค่ะ
สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ
สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ
คุณ
คุณ
มีการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาการเปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาการเปลี่ยนแปลง
คุณจะต้องเตรียมตัวให้ดีอาจจะมีโอกาสที่เกิดเรื่องไม่คาดฝัน
คุณ จะต้องเตรียมตัวให้ดีอาจจะมีโอกาสที่เกิดเรื่องไม่คาดฝัน
เกิดขึ้นได้ทั้งเรื่องดีและไม่ดี
เกิดขึ้นได้ทั้งเรื่องดีและไม่ดีค่ะ
ค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณคุณมีการละเลยปัญหา
เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการละเลยปัญหา
เพิกเฉยต่อปัญหา
เพิกเฉยต่อปัญหา
จนบานปลายและทำให้ตกอยู่ในสภาวะจำยอม
จนบานปลายและทำให้ตกอยู่ในสภาวะจำยอม
หรือต้องปล่อยตัวเองไปตามน้ำค่ะ
หรือต้องปล่อยตัวเอง ตามน้ำค่ะ
เป้าหมายในใจของคุณคุณอยากจะมีความสุขมีครอบครัวที่มีความสุข
เป้าหมายในใจของคุณคุณอยากจะมีความสุขมีครอบครัวที่มีความสุข
มีทุกอย่างพร้อมมีความสุข
มีทุกอย่างพร้อมมีความสุข
มากๆค่ะ
มากๆ
พื้นฐานของคุณคุณมีความทะเยอทะยาน
พื้นฐานของคุณ คุณมีความทะเยอทะยาน
มีการลงมือทำ
มีการลงมือทำ
คุณมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆค่ะ
คุณมีความสามารถในการทำสิ่ง ต่างๆค่ะ
อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีความเครียดมีความกังวลปวดหัวคิดมาก
อดีตที่เพิ่งผ่านมาคุณมีความเครียดมีความกังวล ปวดหัว คิดมาก
จนรุนแรงอาจถึงขั้นนอนไม่หลับค่ะ
จนรุนแรงอาจถึงขั้นนอนไม่หลับค่ะ
เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ
เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ
คุณอาจจะพบกับการแข่งขันกับคนหมู่มาก
คุณอาจจะพบกับการแข่งขันกับคนหมู่มาก
มีอุปสรรคที่เยอะมาก
มีอุปสรรคที่เยอะมาก
หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกันค่ะ
หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกันค่ะ
ความสามารถของคุณคุณมีความสามารถที่จะ
ความสามารถของคุณคุณมีความสามารถที่จะ
แสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็นเพื่อที่จะมุ่งมั่นสร้างฐานะค่ะ
แสดงออกมาให้คนอื่นได้เห็นเพื่อที่จะมุ่งมั่นสร้างฐานะค่ะ
เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณ
เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณ
มีการต่อสู้มีการฝ่าฟัน
มีการต่อสู้ มีการฝ่าฟัน
คุณต้องออกแรงค่อนข้างเยอะต้องเหนื่อยต้องสู้
คุณต้องออกแรงค่อนข้างเยอะต้องเหนื่อย ต้องสู้
แล้วคุณจึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการค่ะ
แล้วคุณจึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการ
คุณอาจจะ
คุณอาจจะ
พบความหวังความสงบ
พบความหวังความสงบ
แม้ฟ้าจะมืดมิดแต่ไพ่ใบนี้ก็บอกถึงว่า
แม้ฟ้าจะมืดมิดแต่ไพ่ใบนี้ก็บอก
แม้ฟ้าจะมืดมิดแต่คุณก็ยังมีความหวัง
แม้ฟ้าจะมืดมิดแต่คุณก็ยังมีความหวัง
เหมือนดวงดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้าค่ะ
เหมือนดวงดาวที่ปรากฏบนท้องฟ้าค่ะ
ไพ่สรุปของคุณคุณได้ไพ่ 8 เหรียญหมายถึงว่า
ไพ่สรุปของคุณคุณได้ไพ่ 8เหรียญ หมายถึงว่า
คุณมีความขยันทุ่มเท
คุณมีความขยันทุ่มเท
คุณขยันทำงานสร้างเงินทองสร้างความมั่นคงของฐานะ
คุณขยันทำงานสร้างเงินทอง สร้างความมั่นคงของฐานะ
ค่ะ ก็จบคำทำนายของคนเกิดราศีธนู
ก็จบคำทำนายของ
ลงเท่านี้นะคะ
เท่านี้นะคะ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป
แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อ
ราศีมังกรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั่นไม่ใช่ว่าจะขสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย